เป็นโรคเป็นโรคเป็นโรคบอกพี่อะเป็นโรคบอกเงี้ย
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีท่านประธานประธานประธาน ท่านรองนายก และ ท่านที่ปรึกษา สมาชิกทุกท่าน ครับเรียนท่านคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในชุมชนตำบลบ้านโคนเกม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะครูนักเรียนนักกีฬา และผู้มีเกียรติทุกท่านก็ผมรู้สึกมีความเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา ภายในชุมชน บ้านโคนเกมประจำปีศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความชื่นชม และขอบพระคุณท่าน ที่มาร่วมแรงร่วมใจ กันจัดการแข่งขันกีฬา ครั้งนี้ขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อ การจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี การรู้จักมีน้ำใจนักกีฬามีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง และเพื่อ เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้มีใจรักนักในนักกีฬาและออกกำลังกายซึ่งจะเป็นผู้นำทางการการกีฬาแก่เด็กเยาวชนและสังคม โดย ได้มุ่งความเป็นเลิศทางกีฬา เป็นสำคัญนั้นนับเป็นแบบอย่างดียิ่ง ควรแก่การยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในชุมชนบ้านโคนเกมประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ